เอาละครับผมคุณผู้ชมวันนี้นะฮะมีคนมาท้า1-1ผมนะครับนี่นะคนที่อยู่มุมขวาบนนี้เลยนะครับมาท้า1-1ผมนะ ขอมาก็จัดให้เห็นขอมาหลายรอบแล้วไง มาเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหมไม่ได้เข้าเกมมานานมาก อุ้ยเดี๋ยว อ๋ออันนี้ ก็นึกว่ามีอะไรใหม่โถ มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ได้เข้ามา วันสองวัน อันนี้อะไรวะ เกมอันดับคืออะไรวะ อุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยถ้าชูดบาร์เหรอ ใช่ป่าวะ นี่อะไรเฮ้ย skin ปืนโห สวยมาก มาละ มาดูกันนะครับว่า ผมจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะไหวนะ นิ่งเชียว เฮ้ยเดี๋ยวถ้าแบบนี้นี่ ยังไงนี่ แบบ
ของอยู่นี่
มันยังไงอะคุณผู้ชม คือ ถ้าแบบนี้นี่คือ ต้องมีสิทธิ์โดนตัวได้เหรอ ผมก็นึกว่าเขาจะปรับผมว่าน้องเขาจะปรับแบบไอเนี่ย หัวแบบยิงหัวล้วนเลยเอ้ยแบบยิงหัวล้วนเลยอ่ะ เมื่อกี้ลิ้นพันนิดหน่อย ไหนเอ่ย อุ้ย อุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ อุ้ยดูดิเขาซ้ำด้วย คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เข้าหัวเหมือนกัน แต่ว่าผมน่าจะช้ากว่า ไม่เป็นไรครับโอกาสมี เรามีโอกาสเสมอ เพราะว่าตอนนี้เราต้องซื้อเกาะ เราต้องซื้อเกาะแล้ว เพราะว่ามันยิงตัวได้ไง ถ้าเกิดมันยิงตัวไม่ได้มันก็ไม่ซื้ออะ มาดูซิว่าน้องเขาจะตึงขนาดไหน นี่ผมไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันนะครับ เฮ้ย อ๋อ เอาดี เฮ้ยไอวอลตั้งไม่ติด อุ้ย อุ้ยน้องคมเกิน เฮ้ย คมจังวะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แบบใจฟูมากเลยแบบไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วทีนี้ ยังมีคนมาดูแถมมีผู้ติดตามใหม่เพิ่มมาอีกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนี่ซึ้งมากๆเลยแบบโอ้โห ปาขึ้นไป 6,000 ได้ไงเนี่ยปกติคลิป วิดีโอผมมันไม่ถึงขนาดนี้นะต้องขอบคุณจริงๆครับ อ้าวโดดไปไหน แป๊บนึงนะคุณผู้ชม อุ๊ยมันยิงตัวได้อะผมไม่ชอบอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปไหนละ คุณผู้ชมทำไมผมงัดหัวไม่ค่อยติดเลย ผมงัดหัวไม่ค่อยติดเลยคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะแพ้นะผมอะ ไหนวะ อุ๊ยเห็นไหมคุณผู้ชมผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะ <laughs> แต่น่าจะแก้ได้อยู่นะครับ แป๊บนึงเราน่าจะตื่นเต้นไปหน่อย ไม่เป็นไร เพิ่งเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ใหม่ด้วย มันเป็นแบบเคสทรงเหลี่ยมอ่ะมันไม่ใช่แบบ นูนแบบ นูนรับขอบพอดีอ่ะ อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเพิ่งได้มาใหม่เลยวันนี้ น่าจะไม่ถนัดด้วยมั้งไม่รู้ไม่น่าจะเกี่ยว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนอะ โอ้นี้ผมถนัดเล่นระยะเลยนะนี่ มาผมบวกเลย เออ อุ๊ย อุ๊ยเกิน จะหลับฝันดีแล้วคุณผู้ชมผมจะแพ้แล้ว น้องเขาตึงว่ะ มาเป็นไงตามผมบ้าง อูแต่น้องตึงจริงน้องเขาตึงจริง เอ๊ะอะไรผมหายไปวะอ๋อหมวกหายเลยเหรอโอ้โหแรงจัด อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะปืนตัวนี้
ของอยู่นี่
ผมเปลี่ยนไปเล่นอะไรดี ซองควงคู่แล้วกัน มาผมวิ่งเปิดระยะเลย ยิงตรงนี้เลย เออวิ่งไม่ไปคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งผมวิ่งไม่ออกเมื่อกี้ นึงนะ อุ้ย โอ้โห 4-1 อ่ะคุณผู้ชม 4-1 เลย ซ้ำศพแล้วด้วย แบบนี้มันยอมไม่ได้ซ้ำศพเราเนี่ย เดี๋ยวผมเอาปืนตัวนี้ไป เมื่อกี้เขาซ้ำศพเรานะเดี๋ยวเราซ้ำคืน เดี๋ยวผมนี่ลองงัดไกลๆเลยดิ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกรียนนะครับ โอ้ตรงนู้นเลยเหรอ มา อุ้ย อุ้ยคุณผู้ชมคมเกิน เชี่ยโคตรคมเลย คมเกินไปละ เฮ้ยอันนี้ผมแพ้จริงนะเนี่ย เฮ้ยขนลุกเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย <laughs> ผมจะแพ้จริงเหรอครับเนี่ย แบบนี้มันยอมไม่ได้นะครับ ผมไม่เคยแพ้ขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย ครั้งแรกของผมเลย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อุ๊ย ไหนวะ โอ้ผมไม่น่าสู้ไหวว่ะ ผมไม่น่าจะไหวอ่ะคุณผู้ชม อุ้ยคมเกิน คมเกินคมเกินอันนี้เก่งจริง ไม่รู้จะแก้มือดีไหมวะ แก้อีกสักตาน่าจะได้อยู่นะ ถ้าจะให้พลิกตอนนี้ผมว่าไม่ทันอะยังไงผมก็แพ้ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรเนี่ย โหเชิงหนา เชิงตึงเชิงดีสุดยอด ยอดเลย เอา อุ๊ย ผมแพ้ รับไม่ได้ มาผมว่าผมต้องแก้อีกละ พิมพ์ก่อน เฮ้ยพิมพ์ผิด
เอาไงครับบาง
มาขอแก้อีกแล้วกัน
ไปแก้แก้อุ้ย แก้ พี่มิกเล่นเล่นเสร็จยังครับเนี่ย เนี่ยครับ เอ้าทำไมผมเชิญพี่ไม่ได้อ๋อนี่ไง ผมเล่นไฮไลท์พี่เมื่อกี้ผมชนะไปแล้ว7-1พี่เข้าไปดูผมได้ไหมพี่เป็นผู้ชม ฮะเอาดี
ฮะ
ใช่พี่ไฮไลท์ไฮ
อะไรเนี่ย
ยิงยิงหัวพี่ยิงหัว ยิงหัวไฮไลท์ยิงหัว โอเคพี่
เอา คือจะให้ ลุมมิก จาก อยู่ฮะ จากสู้กับน้องแกไปเจอโค้ชมิก <laughs> เฮ้ยแต่ว่า น้องว่าตึงแล้วนะครับคนเมื่อกี้นี่โคตรตึงเลยนะ
บางบาง
ไอ
อย่า
คนที่เราเจอเมื่อกี้นี่คือตึง
บังกล้องฟังผมนะ ตอนนี้เราลุมพี่มิก
อ่ะฮะ ได้เลยได้เลย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ถ้าได้ยินผมก็นั่งย่อๆพี่นั่งย่อสองรอบโอเค
ก็คือให้ลุมหัวหน้าแคน โอ้โห คือผมอยู่แคนเขานะครับ แต่ว่าเขาตึงจริงคนนี้ผมไม่ไหวจริง
ข้างล่าง เออ
คนนี้ผมไม่มีโอกาสชนะเขาเลยแต่ว่าเขาบอกว่าลุมได้ใช่ปะ
ในบ้านเหรอ
โหถ้าลุมนี่แพ้นี่อายนะคุณผู้ชม แพ้ภัย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
ในวันในวัน
ผมว่าผมร่วงแน่ ผมโดนแน่ๆเลย อุ้ยเชียร์สะดุ้ง <laughs> คุณผู้ชมสะดุ้งแป๊บนึง
หึ
สติผมไม่อยู่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอเขาเปิดหน้าก่อน ออกทางไหนเขาออกทางไหนเขาอยู่ไหน
เอ้าโทษโทษ
เขาอยู่ไหนกัน โห น้องคนที่อยู่ทีมผมเมื่อกี้นี้ว่าตึงแล้วนะครับ มาเจอหัวหน้าแคนตึงกว่านะครับ
จริง บังละ2 เม็ดใจเย็นบังเอาเม็ดเดียวบัง
เขาบอกว่าผมยิง 2 เม็ดคุณผู้ชม
มา มูนูไปนะ
ดูเป็นหลักฐานด้วยนะครับผมยิงไปออกเมื่อกี้นัดเดียวนะครับ
หัว แดง พี่ออกได้ไหม
เดี๋ยวหนึ่งขึ้นก่อน เราควรดูยืนดูปะ เดี๋ยวเราควรบวกด้านบนนี่เหรอ มาผมขอลงไปเลย อุ้ย เป็นไง คุณผู้ชมคมไหม
กดตายเลยบังกดตายเลยกดตายเลย
แบบ
แดงหนึ่ง
เพื่อนผมคนนี้นี่ค่อนข้างที่จะโคตรคมเลยนะครับ ที่ชื่อมิกโค้ชมิกนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น้องจะไหวไหมเนี่ย ตอนแรก1-1กันอยู่ดีๆ ได้เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายได้ไง เฮ้ย
โหเขาตึงกันมาก
โอ้ย พี่ยิงได้ไงก่อนอ่ะ
เขาตึงมาก
ต่อให้ก่อนครับต่อให้
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
เว้ย
ของอยู่นี่
จริง
เฮ้ยผมอันนี้ไม่อ๋อโอเค
ของอยู่นี่
นึกว่าซื้อเห็ดไม่ได้ สงสัยผมต้องไปพัฒนาฝีมือใหม่ซะแล้วผมต้องกลับมารันอย่างเต็มที่
บางกล้องต้องเอาจริงแล้ว
ผมต้องกลับมาแบบ กลับมาเล่นทุกวันน่ะอันนี้ผมวันๆหายๆวันๆหายๆอ่ะผมอ่ะ มันเลยแบบ
แน่ใจนะครับ
ของผมมันเลยแบบเป็นแปลกๆเวลาเล่นอ่ะผมเลย ลนบางที เห็นไหมมันจะโดนเขาเล่นแล้วเนี่ย
ระวังหล่นให้ดี
จะโดนเขาเล่นแล้วคุณผู้ชม หุยเอาดี เฮ้ยน้องคนนี้เขาก็คมใช้ได้นะ
เออมือลั่นทำไมมือลั่น ไม่แน่ครับ ปืนใหม่ก็ลากหัวได้
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
อันนี้เราซื้อแค่ซ่อมเกราะพอ
เอาดีพี่เออผมยังไม่เคยเห็นพี่เล่นปืนใหม่เลย
เฮ้ยแต่ผมอยากแก้มือกับน้องเขาใหม่อ่ะเพราะว่า ผมน่าจะตื่นเต้นเกินไปเมื่อกี้
พี่เล่นโชว์หน่อยพี่ผมอยากเห็น แต่ว่ามันก็ลากหัวอย่างนี้
ผมน่าจะตื่นเต้นเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมแก้มือกับน้องใหม่แล้วกัน ส่วนนี้เราน่าจะต้องร่วมมือกันไปก่อนนะครับ
โอ้ย
ว่าแต่โค้ดอยู่ไหนแล้ว เอาโค้ดไปไหนละ
โอ้ย AW เอามาทำไม
อุ้ย คนนี้ตึงคนนี้ตึง
หัว
มา เข้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่นแบบสูตรหลอยที่ผมเคยเล่นนะ โอเค
ฮะ บังใจเย็นอย่าเพิ่งอันนี้ดิบัง เข้าเข้าเข้า อ๋อ เคบีถมเลยเนาะ ถมเลยบังถมเลย
เมื่อกี้ผมเข้าไปหลอย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
หน่วย เพราะพี่เจอมาเยอะแล้ว <laughs> จริง พี่แต่มันสามารถดูแมตช์เมื่อกี้ที่เราเล่นได้ไหมพี่ แบบที่พี่ดูอะครับ เป็นคลิป อ๋อ อืม
เฮ้ย
หัวมา ไม่งูไม่งูไม่งู
โห
แดง
คุณผู้ชม ผมโคตรเงียบเลย
แดง
โอ้ ช่วงนี้ผมไม่คมเลยอ่ะ
จริง แต่ทำไมผมรู้สึกว่าบังผิวขึ้นอะไร แปลกนะบังกล้อง
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
จริง พี่ก้องใช้มาโครป่ะเนี่ย
ไหนไหม
ถ้าใช้นั่งย่อสองครั้ง
มีคนมาอ้างว่าผมใช้มาโครอีกแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม
เฮ้ย นี่พี่บังกล้องวิดพื้นมือเดียว เว้ย สุดยอด มาโคลากลากหัวแล้วครับพี่ เว้ย เมื่อกี้ เว้ย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ
พี่อยู่ไหนพี่ ระวังหลังให้ดี
หายไปไหน อ๋ออยู่นี่ อุ้ย <laughs> คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมวิ่งโง่เกินผมรู้เลยเมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปคือไม่ใช่ไม่ถูก คือแบบวิ่งตรงเกิน ผมลืมตัวเมื่อกี้ผมลืมตัว เขามันกันใหญ่เลย สู้กันอยู่ดีๆ ได้มาอยู่ทีมเดียวกันได้ไงเนี่ย ตัวละครลับโผล่มานะครับโค้ชมิก
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
โอ้โหคุณผู้ชมผม เมื่อกี้ผม backspace ไปเยอะมากแป๊บนึงนะ มัน
อุ้ยเดินมาตัวเกือบหัวยก
เดี๋ยวผมจะไม่พลาดเหมือนเมื่อกี้เอาใหม่ มารอบนี้เราเข้าบวกเลย ปึ๊บ ไหนเอ่ย โอเค หน้าจอหันไม่ค่อยไปว่ะ
ระวัง
หรือผมปรับไอ้นี่เกินไป
อ้าว เข้าวงก่อนก็ได้นะพี่
โอเค
คุย
ได้อยู่ครับคุณผู้ชมได้อยู่
บังคมเกินบัง
วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของผมนะที่
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
1-1 กับน้องมันชนะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าแล้วกัน
เฮ้ยพี่ตาหน้าลองเล่นสไนด์ลากหัวไหมพี่ ผมเห็นคลิปในสไนด์เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ถ้าเล่นในมือถือมันก็จะยากหน่อย
อะไรเนี่ยท่าอะไรวะ ผมบันทึกไว้ด้วยเหรอวะท่านี้ มา
บางอย่าเดินออกไปอย่างนั้นนี่
อุ๊ย
มันไง
ผมยืนโง่ไปเมื่อกี้
พูดทำขาดคำ บางต้องให้ผมสอนแล้วนะ
จะโดนแล้วไง โอ้โหได้ไงวะ ทำไมน้องมันคมจังวะ
แน่ๆพี่ Not my cool bro
รู้สึกว่าน้องมันจะตึงขึ้นเยอะเลย จากแต่ก่อนนะครับ เคยเล่นด้วยกันอยู่นะ ก็แต่ก่อนนี้ก็แพ้ผมนะ แพ้ผม อันนี้คือ แพ้ผมรัวๆเลยนะ แต่ก่อนนะ ย้ำนะ แต่ก่อน
ของอยู่นี่
คือผมตบมันเล่นสบายอะ ทุกวันนี้คือแบบโอ้โห น้องมันเล่นเกม มันเล่นทุกวันมันเก่งเกิน <laughs> ผมขี้โม้เกินไปไหมคุณผู้ชม มา ผมจะไม่วิ่งตรงเหมือนคราวที่แล้วแล้ว ผมจะวิ่งหันข้างแทน
ฮะ เอาดี เฮ้ย
ได้อยู่ครับคุณผู้ชมได้อยู่
อืม เฮ้ยใจเย็น
โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะฮะ
น้องโน่โอโม่พัท
เพราะว่า เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปเล่นกันต่อนะครับ
ได้พี่ ปัดผมหมดพอดีเลย
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ มา1-1กับน้องใหม่แก้มือแล้วกัน นะครับ รอบนี้ก็ให้น้องมันชนะมันไปนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ support กันนะครับผมนะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม